สวัสดีค่ะ นี่ก็คืออาหารเช้าของเรานะคะ อาหารเช้าของเราก็จะมี ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แล้วก็หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้ง อันนี้ข้าวเหนียว 5 บาทนะคะ 5 บาท แล้วก็ หมูปิ้ง 10 บาท เป็น 15 บาทนะคะ ยุคประหยัดนะคะ เรากินแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง 15 บาทก็อิ่มแล้วนะคะ เรา ประหยัดนะคะ ประหยัด นี่ บางคนก็คิดว่าเรามีเงินมีทองเยอะนะคะ ก็แชทมายืมบ้างอะไรบ้าง ไม่มีให้ใครยืมนะคะ แค่ทุกวันก็ภาระที่บ้านก็เยอะพอแล้วนะคะ ลูกก็หลายคนนะคะ แล้วก็ค่ากินค่าใช้หลายหลายอย่างนะคะ ไม่มีให้ใครยืม ส่วนตัวเราเนี่ยก็กินแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง 15 บาทประหยัดเหมือนกันนะคะ มาเพื่อนๆมา กินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ มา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 